สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่รักชื่นชอบต้นไม้ใบสวยอย่างอโกลนีมาต้นไม้ต้นนี้เป็นหนึ่งในอโกลนีมาที่มีใบสวยเช่นเดียวกันก็คืออโกลนีมาบัลลังก์เงิน อโกลนีมาเป็นต้นไม้ใบสวยซึ่งมีอายุยืนยาวอยู่ได้หลายปีมากๆเลยครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนชื้นของทวีปเอเชีย นั่นหมายความว่าเป็นต้นไม้ที่คนไทยสามารถจะปลูกได้ผลดีมากๆ เพราะคุ้นชินกับอากาศในบ้านเรา แล้วหลายๆท่านก็มือเย็นมากๆในการที่ปลูกและผสมพันธุ์อโกลนีมาเพราะว่าดอกของอโกลนีมาเป็นดอกที่สามารถจะนำลักษณะเด่นของต้นอื่นๆมาผสมแล้วก็ทำให้เกิดการติดเมล็ดได้ด้วย นั่นจึงเป็นสาเหตุให้ต้นไม้อย่างอโกลนีมานั้นมีการขยายออกไปเป็นหลายสายพันธุ์ย่อยๆเยอะมากๆเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือแสงเงินแสงทองที่มือเย็นเคยนำเสนอข้อมูลไปแล้วนะครับก็เป็นต้นไม้ใบสวยที่นิยมปลูกกันและบัลลังก์เงินก็เป็นอโกลนีมาอีกต้นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน ความสวยงามและความโดดเด่นของตัวอโกลนีมาบัลลังก์เงินก็เริ่มต้นมาจากการที่เป็นต้นไม้ที่มีก้านใบแล้วก็เส้นใบที่มีลักษณะเป็นสีขาวปลอดแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในใบอ่อนนะครับแต่ถ้าเป็นใบที่มีอายุมากๆแล้วก็จะเริ่มมีสีเขียวเข้ามาแซมเพิ่มมากขึ้นแต่ใบอ่อนที่มีความโดดเด่นก็คือมีลักษณะของพื้นใบส่วนใหญ่เป็นสีขาวที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือความเป็นขาวนี้ไม่ได้เป็นขาวทั้งหมดนะครับแต่เป็นเหมือนสีขาวที่เป็นเหมือนสีน้ำใสๆซึ่งสามารถจะมองลงไปแล้วก็ทะลุไปเห็นลายใบสีเขียวจางๆรวมไปถึงประขาวที่เกิดขึ้นด้วยนอกจากนี้การที่มีเขียวเป็นขอบกุ้นแล้วก็เป็นลักษณะเป็นเขียวเข้มที่ประกับด่างขาวก็ยิ่งทำให้ความโดดเด่นหรืออัตลักษณ์เฉพาะตัวของต้นอโกลนีมาบัลลังก์เงินยิ่งเป็นลักษณะเฉพาะตัวมากๆจึงทำให้หลายๆท่านที่ชื่นชอบอโกลนีมาและสะสมอโกลนีมาก็จะมีบัลลังก์เงินไว้ครอบครองเสมอประกอบกับอุปนิสัยที่เลี้ยงดูง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยจึงทำให้เราพบเห็นอโกลนีมาบัลลังก์เงินอยู่ในท้องตลาดมากพอสมควรเลยครับแล้วก็ราคาไม่ค่อยแรงครับชื่อวิทยาศาสตร์ของอโกลนีมาบัลลังก์เงินก็คืออโกลนีมา commutatum และมีชื่อชนิดพันธุ์ของเขาต่อท้ายว่า Emerald Bay ชื่อสกุลอโกลนีมามาจากคำในภาษากรีก2คำก็คือคำว่า aglaos ซึ่งแปลว่าสีขาวและคำว่า nema ซึ่งแปลว่าด้าย หากนำทั้งสองคำมารวมกันสื่อถึงสันฐานสำคัญของต้นไม้ในสกุลนี้ว่ามีจั่นหรือดอกแบบสปาดิกซึ่งมีลักษณะของจั่นหรือดอกนี้มีสีขาวนั่นเองครับเป็นคุณลักษณะสำคัญของต้นไม้ในสกุลนี้เลยครับสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ commutatum เป็นภาษาละตินที่สื่อนัยยะถึง การเปลี่ยนแปลงของรูปทรง ในที่นี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของพื้นสีใบ ซึ่งชนิดพันธุ์นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงของสีใบหรือลวดลายต่างๆ มากมายให้ได้สะสมกันครับ โดยธรรมชาติของอโกลนีมาเป็นต้นไม้ที่มีความสูงไม่มากนักนะครับ ก็จะมีความสูงไม่เกินสัก 50-60 เซนติเมตรโดยประมาณ การเจริญเติบโตก็จะมีการทิ้งใบล่างไปเรื่อยๆ ทำให้เราเห็นตัวบริเวณลำต้นต่างๆ เหล่านี้ก็จะมีรอยเป็นลักษณะข้อหรือปล้องที่จะมีรอยของตาเกิดขึ้นด้วย ซึ่งจะทำให้เราสามารถจะนำเข้าไปตัดแล้วก็นำไปชำได้โดยง่าย เพราะเป็นต้นไม้อีกหนึ่งต้นที่มีการงอกรากแล้วก็งอกตาใหม่ขึ้นได้โดยง่าย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีการตัดกิ่งของเขาหรือตัดยอดของเขาไปปักชำจะมีการเติบโตของยอดใหม่แตกขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่จะมีแนวโน้มทิ้งใบล่างไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน จะไม่มีการแตกยอดออกไปด้านข้าง ยกเว้นเสียแต่ว่าตายอดที่อยู่ด้านล่างลงไปในดินนั้น เอาชนะฮอร์โมนที่อยู่เหนือขึ้นไป แล้วก็มีการแทงต้นใหม่หรือหน่อใหม่ขึ้นมาให้เห็น เพราะฉะนั้นถ้าหากเราอยากจะได้จำนวนที่เพิ่มมากขึ้น ก็ต้องทำการตัดไปปักชำครับภารกิจที่สำคัญในวันนี้ก็จะชวนทุกท่านไปดูวิธีการย้ายกระถางปลูกให้กับอโกลนีม่าบัลลังก์เงินต้นนี้
Okay.
เพราะเนื่องจากว่าผมก็ไปช่วยเข้ามาจากพื้นที่ที่เขาอยู่โทรมๆซื้อมาในราคาไม่กี่สตางค์ก็นำมาปลูกไว้ได้ระยะหนึ่ง ในตอนนี้รากก็เจริญแน่นกระถางแล้ว เราก็จะไปย้ายกระถางปลูกกัน เรื่องที่2เราก็จะไปทำการตัดชำต้นอโกลนีม่าบัลลังก์เงินต้นนี้กันครับ
Okay.
เริ่มต้นจากการปรุงวัสดุปลูกให้สอดคล้องกับอุปนิสัยและความชื่นชอบของอโกลนีมาก็คือเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบความชื้นสูงพอสมควร ต้องการวัสดุปลูกที่สามารถจะมีอินทรีย์วัตถุสูงๆแล้วก็มีความสามารถในการที่จะกักเก็บน้ำพอสมควร พอชื้นๆหมาดๆดินเหล่านั้นควรจะต้องมีคุณสมบัติในการระบายน้ำดีด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ขังน้ำนะครับ เราก็มีวัสดุปลูกที่สำคัญอยู่3ส่วนประกอบด้วยดิน แล้วก็อินทรีย์วัตถุอาจจะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็ได้ และกาบมะพร้าวสับใช้อย่างละ1ส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างรวดเร็วครับ เรียบร้อยครับ เราก็รองพื้นลงไปก่อนนะครับ แบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ไปถอดกระถางปลูกกัน จะเห็นได้ว่าตัวต้นเขาเองเนี่ยต้นแม่เดิมเนี่ยเขาโทรมมากๆนะครับ แล้วเราก็เอาย้ายมาปลูก เราก็จะย้ายปลูกทั้งกระถางเลย ระบบรากเดินเต็มเลยนะครับ
Okay.
เราก็จะดึงเขาออก นะครับ แบบนี้ อาจจะมีการคุ้ยแคะแกะเกาเอาดินเดิมออกบ้างนะครับ เพื่อให้การเจริญเติบโตดีขึ้นนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าสูตร 13-13 รองพื้นไปก่อนเลย แล้วก็นำเอาอโกลนีม่าบัลลังก์เงินที่ย้ายแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่เข้าลงไปแบบนี้นะครับ จัดลงให้กึ่งกลางกระถาง แล้วก็จัดระเบียบรากเขาสักเล็กน้อย เวลาจับอย่างเบามือนะครับ เราอย่าไปเน้นหนักไม่ได้เลย เราก็ใส่ดินเติมลงไปครับอันนี้ก็จะมีดินเดิม ผสมปนเปไปด้วยนะครับเติมลงไปจนเกือบเต็มนะครับแล้วก็จัดเขาสักเล็กน้อย ปลูกให้ผิวดินต่ำกว่าขอบกระถางประมาณสัก1นิ้วหรือตามรอยขอบที่ผู้ผลิตกระถางทำไว้ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้เรียบร้อยผ่านไป1ต้นครับ สำหรับกระถางนี้เราก็จะถอดออกมาเลยครับเพราะว่าเราจะใช้ต้นของเขาในการที่จะตัดปักชำเราก็ถอดออกมาแบบนี้ อยากให้ทุกท่านดูตรงนี้นะครับทั้ง2กลุ่มนี้นะครับเราก็จะใช้วิธีการคือด้านนี้เราจะย้ายไปปลูกในกระถางใหม่สำหรับต้นนี้เราจะหั่นเพื่อไปทำการปักชำทั้งปักชำดินแล้วก็ปักชำน้ำรวมไปถึงต้นเดิมเราก็จะปลูกใหม่ด้วยจะได้หลายกระถางเลยครับเริ่มต้นจากอย่างแรกก็ชวนท่านคุยแคะแกะเกาแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้เห็นวัสดุปลูกแล้วก็เห็นรากที่อยู่ด้านล่างนะครับเราก็คุยแคะแกะเกาแล้วก็เอาเขาออกมาอันนี้ก็ไม่ยากนะครับเราได้แล้ว1ต้น
Okay.
แบบนี้นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตาข้างสามารถที่จะเอาชนะฮอร์โมนที่ข่มไว้ได้ก็จะมีการแตกยอดใหม่ออกมาทางด้านข้างแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นว่าเขาเป็นต้นไม้ที่มีการเติบโตดีเป็นเพราะว่าก็จะมีการแตกรากออกมาอยู่เรื่อยๆแบบนี้ครับถ้าหากท่านอยากนำไปขยายเพิ่มเติมก็สามารถจะใช้มีดในการที่จะตัดเฉือนหรือจะใช้วิธีการหักแบบนี้ออกไปก็ได้ส่วนลำต้นที่เราเห็นมีร่องรอยเป็นริ้วๆแบบนี้ก็คือส่วนที่อโกลนีมาทิ้งใบไปและเราก็จะเห็นร่องรอยที่มีตายอดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าตายอดเหล่านี้จะไม่งอกนะครับแต่ว่ามีอิทธิพลของฮอร์โมนมาข่มอยู่ที่บริเวณตาข้างทำให้ตาข้างนั้นไม่สามารถที่จะงอกออกมาได้แต่เราจะกำจัดอิทธิพลของต้นนี้อย่างแรกเลยก็คือให้เราไปเลือกตัดเราจะตัดบริเวณส่วนนี้เพื่อให้มีตายอดอย่างน้อย2ตาเพื่อการันตีได้ว่าจะมีตาใดตาหนึ่งงอกออกมาเป็นต้นใหม่แบบนี้เพราะฉะนั้นในการเลือกตัดเราให้เราดูก็มีสัก2ข้อฝั่งนี้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันหรือเป็นการการันตีว่าเขาจะมียอดใหม่ที่งอกขึ้นมานอกจากนี้แล้วในยอดที่เราจะตัดไปทำการปักชำก็ควรจะมีตาข้างอยู่ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการการันตีว่าเขาจะงอกรากออกมาไปดูกันครับเราก็เล็งแล้วนะครับว่าตรงนี้จะมี1ตากับ2ตาที่อยู่ด้านนี้เราก็จะตัดลงไปต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเขาจะมีน้ำเมือกใสซึ่งมีแคลเซียมออกซาเลตอยู่ด้วยนะครับจะทำให้เกิดการระคายเคืองเห็นไหมครับใช้มีดคมๆตัดไปก็ได้แล้วสำหรับท่อนนี้เราก็จะนำเข้าไปปักชำน้ำเราจะนำเข้าไปปักชำน้ำก็ให้มีความยาวเพียงพอเห็นไหมครับในส่วนนี้เราจะเห็นตาข้างอยู่เต็มไปหมดเลยนี่แหละครับก็คือส่วนที่พร้อมจะงอกออกมาเป็นยอดใหม่แต่ว่าไม่สามารถจะงอกออกมาได้นั่นเองเราก็เลือกความยาวพอที่จะให้เขาจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็งอกรากออกมาได้เราก็ตัดลงไปแล้วที่เหลือท่อนพันนี้เราก็จะได้อีกต้นหนึ่งนะครับเราก็เฉือนลงไปแบบนี้ก็จะได้เป็น1ต้นจำหัวจำหางดีๆนะครับในที่นี้วิธีการก็ดูไม่ยากก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรอยเว้าลงมาแล้วก็มี
Okay. Okay.
ตาอยู่แบบนี้นั่นก็คือส่วนที่เราควรจะต้องปักลงไปในดินแบบนี้เราไปปักกันครับวัสดุปลูกที่เราใช้ก็ใช้เป็นวัสดุปลูกเดียวกับการที่เราใช้ปลูกต้นอโกลนีม่าบัลลังก์เงินได้เลยนะครับแต่เลือกในส่วนที่ละเอียดหน่อยเราก็ปักชำลงไปเลยลงไปสัก1นิ้วนะครับแล้วก็กลบผิวดินไว้แบบนี้แหละนะครับพอประคองให้ทรงต้นอยู่ไว้แบบนี้ได้แล้วครับสำหรับท่อนพันธุ์นี้เราก็นำไปปักชำน้ำไว้แบบนี้ได้เลยนะครับตัวใบที่ยังมีอยู่ก็จะคอยค้างไว้อยู่แบบนี้แหละเพื่อไม่ให้สัมผัสลงในก้นของขวดนะครับนำทั้ง2ท่อนพันธุ์นะครับท่อนพันธุ์ที่ปักชำลงในดินกับท่อนพันธุ์ที่ปักชำลงในน้ำไปวางไว้ในพื้นที่ร่มรำไรพยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีแสงนะครับเพราะว่าจะทำให้น้ำนั้นเกิดตะไคร่หรือถ้าหากท่านหาแก้วสวยๆหรือขวดสวยๆได้ก็ปักชำแบบนี้แต่ไปวางไว้ในพื้นที่โต๊ะสำนักงานก็ยอดเยี่ยมเลยครับเพราะว่าได้ทั้งดูใบที่สวยงามรวมไปถึงการเฝ้ามองการเติบโตของรากแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับต่อไปเราก็ไปปลูกต้นนี้กันนะครับนำดินใส่กระถางลงไปอย่างรวดเร็ว และเนื่องจากว่าต้นนี้มีรากแล้วสิ่งที่เราจะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการเติมปุ๋ยละลายช้าลงไปเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับเขามีรากที่เกินความจำเป็นแล้วก็มันจะฟิตเต็มกระถางไปหมดเลยเราก็ใช้วิธีการตัดเอารากบางส่วนออกได้นะครับแบบนี้เลยเพื่อจะได้มีการงอกรากใหม่ได้สนับสนุนการเจริญเติบโตนะครับแบบนี้แหละครับแล้วเราก็วางเข้าลงไปในกระถางแบบนี้แล้วก็เติมดินปลูกลงไปจนเต็มนะครับ เรียบร้อยครับผมต่อไปก็เติมลงไปครับแล้วก็ใส่วัสดุปลูกแล้วเราก็ใส่ต้นลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็เติมดินปลูกลงไปให้เต็ม ผมลืมขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญลงไปนะครับก็คือการเติมปุ๋ยละลายช้าก็ยังทันอยู่นะครับเราก็เติมลงไปในขั้นตอนนี้แล้วเราก็เติมดินปลูกลงไปนะครับตอนนี้ไม่ต้องเหลือ1นิ้วแล้วนะครับให้เหลือประมาณสัก1เซนจากขอบกระถางและพอที่จะพยุงทรงต้นไว้ได้นะครับก็เรียบร้อยได้หลายต้นเลยครับวันนี้ต้นที่เราชำต้นนี้เขาก็จะมีการงอกออกมาลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็คือตาที่อยู่บริเวณด้านข้างแบบนี้ก็จะมีการงอกขึ้นมาให้เห็นกลายเป็นต้นแบบนี้นั่นเองครับ หลายท่านที่เพาะเลี้ยงอโกลนีมาอยู่นะครับเวลาจะขยายพันธุ์ก็มีงานเยอะทีเดียวครับเพราะว่าสามารถจะใช้ได้ทั้งการแบ่งแยกและรวมไปถึงการปักชำแล้วก็เป็นอีกหนึ่งในต้นไม้หลายๆต้นที่เอาอกเอาใจท่านที่ปลูกเลี้ยงนะครับเพราะว่ามีการงอกรากง่ายและรวมไปถึงการที่จะทำการขยายพันธุ์ต่อไปง่ายมากๆด้วยเช่นเดียวกันครับพื้นที่ในการปลูกเลี้ยงอโกลนีมาอย่างบัลลังก์เงินก็แนะนำในพื้นที่ร่มรำไรที่มีแสงจ้าฟุ้งกระจายเป็นเรื่องที่เขาชื่นชอบเพราะในธรรมชาติของอโกลนีมาก็อยู่ภายใต้พื้นที่ร่มไม้ใบบังก็ไม่ควรจะโดนแสงแดดโดยตรงแต่ถ้าหากท่านต้องการให้เขาได้รับแสงแดดบ้างพื้นที่ได้รับแดดยามเช้าก่อน 9 โมงก็เป็นพื้นที่แสงแดดที่พอจะปลูกเลี้ยงอโกลนีมาให้ได้สีสดใส เพิ่มมากขึ้นครับ รวมไปถึงหากท่านมีการปลูกเลี้ยงอโกลนีมาแล้วนำเขาไปวางในพื้นที่ร่มรำไร แต่เป็นร่มรำไรที่มีแสงจ้าฟุ้งกระจายน้อยเต็มที ให้สังเกตนะครับว่าถ้ามีแสงน้อยเกินไปอโกลนีมาอย่างบัลลังก์เงินหรืออโกลนีมาหลายๆต้นใบก็จะเริ่มอ่อนย้วยลง และความชัดหรือความแตกต่างระหว่างรอยด่างกับสีเขียวจะมีน้อยลง ก็คือจะมีสีเขียวเพิ่มมากขึ้น เพราะมีการทำงานของคลอโรฟิลล์ที่พืชสร้างขึ้นมาเพื่อให้ช่วยในการดูดจับแสง เนื่องจากว่าคลอโรฟิลล์เป็นรงควัตถุที่จะช่วยในการดูดซับแสง เพราะการสังเคราะห์แสงก็คือการปรุงอาหารของพืชนั่นเองครับ ในเมื่อมีแสงน้อยก็ต้องเพิ่มพื้นที่ในการปรุงอาหารหรือเพิ่มพื้นที่ครัวของเขาเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ถ้าหากท่านสังเกตอาการเช่นนี้ก็ค่อยๆขยับกระดึบกระดึบกระดึบพาเขาออกมารับแสงให้เพิ่มมากขึ้น แต่ไม่ให้โดนแสงแดดโดยตรงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชหรือต้นไม้ที่อยู่ในร่มนานๆ การให้โดนแสงแดดโดยตรงเป็นเรื่องที่อันตราย และสร้างความเสียหายให้กับใบมากๆเลยครับ เรื่องการรดน้ำเป็นเรื่องที่เอาใจใส่อโกลนีมาสักนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าเป็นพืชที่ชอบความชื้นพอสมควร ควรจะรักษาให้วัสดุปลูกนั้นมีดินหรือมีความชื้นที่พอหมาดๆตลอดทั้งวัน หากท่านปลูกเลี้ยงในอาคารบ้านเรือน ก็ควรจะมีจานรองกระถางไว้สักนิดหนึ่ง พอเรารดน้ำเติมลงไปน้ำส่วนเกินก็จะไปกองอยู่ที่บริเวณจานทำให้เราสังเกตได้ว่ายังคงมีความชื้นเพียงพออยู่ ถ้าเมื่อไหร่น้ำในส่วนนี้ลดหายลงไปแล้วก็อาจจะใช้วิธีการเติมลงไปก็ได้ หรือถ้าหากท่านจะใช้วิธีการง่ายๆในการที่จะรดน้ำก็ขอเพียงรดน้ำวันละ1ครั้ง หากมีวัสดุปลูกอย่างที่มือเย็นใช้อยู่วันละ1ครั้งก็เพียงพอครับช่วงฤดูใดที่มีความชื้นสัมผัสในอากาศน้อย
Okay.
มีอัตราการระเหยของน้ำมากๆ ก็อาจจะมีการตรวจสอบดินนะครับ โดยใช้หลังนิ้วมือแบบนี้แหละ แตะลงไปที่ตัวผิวดิน ถ้าหากมันแห้งหมาดๆ ไม่รู้สึกเย็นหลังนิ้วมือเลย ก็ใช้วิธีการรดน้ำเติมเข้าไป เป็นเรื่องที่ช่วยได้ครับสำหรับปุ๋ยที่อโกลนีมาชื่นชอบก็อาจจะเติมปุ๋ยอย่างเช่นปุ๋ยคอกลงไปด้วยสัก1กำมือทุกๆเดือนก็จะช่วยให้โครงสร้างของดินดีขึ้นอย่างมาก รวมถึงการทำให้วัสดุปลูกนั้นมีคุณสมบัติในการปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาได้ดีขึ้น เป็นเรื่องที่ชื่นชอบเลยครับ นอกจากนั้นแล้วหากท่านอยากให้เขาเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องโตอย่างเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอโกลนีมาที่เป็นไม้ใบ มีการใช้ธาตุอาหารหลักอย่างไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมจำนวนเยอะมากๆ ในดินมักจะขาดธาตุเหล่านี้ ซึ่งเขาใช้ไปในการเจริญเติบโตเยอะพอสมควรเราก็ควรจะเติมปุ๋ยละลายช้าสูตร 13 13 13 ซึ่งมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมอย่างที่เขาต้องการเติมลงไปครับ การดูแลรักษาอีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือเขามีแนวโน้มที่จะทิ้งใบล่างด้วย เราก็ควรจะมีการเข้าไปช่วยในการตัดแต่ง และเป็นอาการปกตินะครับ หากเขาจะมีใบล่างที่มีลักษณะของก้านใบที่มีสีเขียว รวมไปถึงปลายใบหรือขอบใบที่มีแนวโน้มที่จะเหลืองแล้วก็เหลืองเข้าเหลืองเข้าเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเกิดขึ้นที่ใบล่างนั่นแสดงว่าเขาเป็นการทิ้งใบล่างของเขานะครับเราก็ช่วยเขาในการปลิดออกอย่างที่มือเย็นทำนะครับนอกจากนี้แล้วมีสาเหตุเกิดขึ้นได้2ประการลำต้นดูอ่อนยวบนุ่มนิ่มแสดงว่าน้ำเยอะเกินไปแล้วก็จะมีเชื้อราหรือแบคทีเรียที่สร้างอาการเน่าเข้าทำลายอันนี้ต้องงดน้ำเลยนะครับห้ามรดน้ำต่ออาการปลายใบไหม้และมีสาเหตุต่อมาก็คือการที่ได้น้ำไม่เพียงพอในทุกๆวันไม่ได้หมายความว่างดน้ำจนใบเหี่ยวสลดปกลงนะครับแต่เป็นการลดน้ำไม่เพียงพอหากเกิดอาการเช่นนี้ตัวผิวดินก็จะแห้งอย่างสม่ำเสมอก็จะมีอาการแสดงอยู่ที่ปลายใบด้วยนะครับเราก็ควรจะรดน้ำให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเขาจะได้ไม่เกิดปัญหานี้ครับผม ปัญหาอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาหนักอกหนักใจสำหรับผู้ที่เลี้ยงอโกลนีมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอโกลนีมาที่อยู่ในฤดูฝนแม้ว่าจะมีข้อดีก็คือเป็นช่วงฤดูกาลที่ต้นไม้หลายๆต้นรวมไปถึงอโกลนีมาอย่างบัลลังก์เงินนั้นสามารถที่จะมีอัตราการเจริญเติบโตได้ดีมากๆเพราะว่ามีความชื้นสัมผัสในอากาศสูงอันเป็นปัจจัยที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตแต่ปัญหาหนักอกหนักใจที่ตามมาก็คือทากแล้วก็หอยทากอย่างที่ทุกท่านเห็นก็คือมีการกัดกินใบไปเยอะมากๆและเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการกัดกินใบไปต้นไม้อย่างอโกลนีมาที่โชว์ใบก็ดูหมดค่าหมดราคาไปเลยทีเดียวครับหากท่านต้องการที่จะปกป้องต้นไม้อย่างอโกลนีมาก็แนะนำว่าอย่าถึงกับกำจัดด้วยสารเคมีเลยนะครับให้สอดส่องดูแลช่วงประมาณสักทุ่มสองทุ่มก่อนที่ท่านจะเข้านอนหรือปฏิบัติภารกิจอย่างอื่นในยามค่ำคืนก็มาพร้อมกับไฟฉายแล้วก็มาสอดส่องดูแลสักนิดหนึ่งครับเราจะพบผู้ต้องหาที่สำคัญก็คือทากหรือหอยทากจะเดินทางเข้ามาโจมตีแล้วก็กัดกินใบอย่างนี้เลยครับการนำไปใช้งานนอกจากจะปลูกเป็นไม้กระถางประดับในอาคารบ้านเรือนเพื่อชื่นชมความสวยงามสักต้น2ต้นหรือกอ2กอเราก็สามารถจะนำไปใช้ในการตกแต่งสวนได้หลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนชื้นหรือสวนสไตล์ tropical ที่ต้องการความร่มรื่นความชุ่มชื้นมากๆอโกลนีมาก็เป็นตัวเลือกต้นๆที่ควรจะอยู่ในพื้นที่นั้นการเลี้ยงอโกลนีมาบัลลังก์เงินหรืออโกลนีมาหลายๆต้นไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแต่ประการใดนะครับขอให้มีพื้นที่ปลูกเลี้ยงที่ไม่โดนแสงแดดโดยตรงเป็นพื้นที่ร่มรำไรที่มีแสงจ้าฟุ้งกระจายใช้วัสดุปลูกที่มีส่วนผสมของอินทรีย์วัตถุช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์ของดินตลอดจนดินปลูกเหล่านั้นมีความสามารถในการระบายน้ำดีแล้วก็อย่าลืมเติมปุ๋ยที่สนับสนุนการเจริญเติบโตเขาอยู่เรื่อยๆรดน้ำวันละ1ครั้งรักษาความชื้นของวัสดุปลูกให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเขาก็เป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบแล้วก็เจริญเติบโต งอกงามดีครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีเป็นประจำสัปดาห์ละหลายตอนที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด Subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับและถ้าหากท่านอยากจะรู้ว่ามือเย็นอัพคลิปใหม่ๆหรือยังเชิญชวนทุกท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยและถ้าหากมีใครที่ท่านรู้จักกำลังอยากจะปลูกอโกลนีม่าบัลลังก์เงินหรืออโกลนีม่าต้นอื่นๆช่วยแชร์คลิปนี้ให้เขารู้ด้วยคนนะครับในตอนนี้มือเย็นและอโกลนีม่าบัลลังก์เงินขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันในตอนต่อไปครับผม